สวัสดีค่ะ เราก็มาต่อกันใน อี พี ที่สองกันนะคะทรายก็ได้ผ่านตม.เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบสนใจอยากให้ทรายรีวิวตม.ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งรถบัสนะคะ ไปหาโอป้ากันเนาะ โอป้าไม่ได้อยู่ที่โซลนะคะ จะอยู่ตรงโอซานค่ะ เลยซูวอนไปประมาณ สองถึงสาม สถานีค่ะ เราก็ไปซื้อตั๋วนะคะ ตรงตู้หรือว่าจะไปซื้อกับพนักงานก็ได้นะคะ แล้วก็มายืนรอตามจุดต่างๆที่เลขบัสของเรานะคะ เขาก็จะมีบอกแบบเป็นที่นั่งเวลาราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ต้องมานั่งตรงตามนั้นด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ถึงโอซานเรียบร้อยแล้วค่ะ หนาวมากค่ะ แล้วก็มากินซุนแดกุกเนาะ คือ ปกติทรายไม่ชอบกินซุนแดแต่ร้านนี้อร่อยจริงๆเนาะ โอเคค่ะ พรุ่งนี้ค่ะทรายมีแผนที่จะไปเที่ยวซูวอนนะคะ กับพี่ๆคนไทยเนาะ เอ่อแอปที่ทรายแบบหลักๆที่จะใช้ก็มีตามที่คลิปที่ผ่านมาเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นขั้นตอนการเดินทางเนาะ หรือว่าใครไม่รู้ว่าจะปักหมุดตรงไหนก็สามารถดูใน Google ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะทรายก็ถึงซูวอนแล้วเนาะ อยู่ในป้อมฮวาซองค่ะ อยู่เอ่อในซูวอนนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนแบบไม่รู้ว่าวิธีการค้นหายังไงก็สามารถค้นหาใน Google นะคะ แล้วก็สามารถปักหมุดได้ใน Naver Map หรือว่า Kakao Map ก็ได้ค่ะ ค่ะ ใครที่แบบอาจจะเบื่อเที่ยวในตัวเมืองโซลแล้วนะคะ หรือว่าแบบอยากจะลองมาเที่ยวในธรรมชาติบ้าง ชานเมืองบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทรายก็แนะนำเป็นซูวอนเป็นที่แรกเลยนะคะ เพราะว่าเดินทางสะดวกค่ะ จากโซลประมาณชั่วโมงนึงหรือ สี่สิบห้า นาทีประมาณนี้ค่ะ สามารถโดยสารด้วยรถบัสหรือว่าซับเวย์ก็ได้นะคะ เราก็เดินทางมาได้แล้วค่ะ คือในซูวอนเนี่ยทรายคิดว่าคาเฟ่ก็คือเยอะมากๆเลยนะคะ ใครแบบเป็นสายคาเฟ่แล้วก็ชอบเที่ยวธรรมชาติหรือว่าจะเป็น walking street อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ซูวอนก็มีนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งรวมวัยรุ่นเลยระดับหนึ่งเนาะ เวลาทรายจะมาซูวอนเนี่ยทรายชอบมาวันเสาร์วันอาทิตย์ค่ะ คือวัยรุ่นเยอะมาก เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยเมื่อเราเดินเข้าป้อมฮวาซองเข้ามาแล้ว ตรงข้างในเนี้ยค่ะจะมีคาเฟ่เยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่แบบย้อนยุคเนาะ หรือว่าเป็นคาเฟ่แบบสมัยใหม่อะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีเยอะมากเลยค่ะ ข้างในเนี่ยค่ะ ตรงซ้ายมือ ถ้าเกิดวันเพื่อนเดินเลี้ยวขวาไปตรงนั้นก็จะขึ้นไปบนภูเขานะคะ เดินเล่นไปสวนสาธารณะเนาะ อันนี้เป็นคาเฟ่เนาะ อันนี้ทรายก็จำชื่อไม่ค่อยได้เหมือนกัน จิ้มเอาเนาะ ชี้เอา ชี้เอากับพวกพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือร้านเนี้ยทรายคิดว่าขนมเขาอร่อยนะ ทรายก็เลยสั่งขนมมา โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ เอ่อ ทรายกับพี่ๆก็เลยคุยกันว่า เอ้ย อยากกินเบียร์กับไก่ทอดเนาะ คือมาเกาหลีก็ต้องอย่าพลาดเลยนะคะ ก็เลยลองหาร้านใน Naver Map กันดูค่ะ ก็มีร้านละแวกใกล้เคียงแถวนั้นค่ะ ก็เลยลองเดินมา คือบรรยากาศดีมากเลยนะคะ แล้วก็ไก่ทอดก็อร่อยค่ะ ราคาก็ไม่แพงนะคะ สั่งมาสองอย่างแล้วก็สั่งเบียร์มาค่ะ แล้วก็บอกต่อค่ะ คนขายหล่อมาก <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปก็กลับกันดีกว่าค่ะ จบทริปค่ะ โอป้าคงรอแล้วล่ะค่ะว่า โอ้ย ทำไมไปกันนานจังเนาะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จบทริปซูวอนนะคะ เดี๋ยวทรายจะไปซูวอนอยู่เรื่อยๆนะคะ เพราะว่าสถานีรถไฟทรายกับซูวอนก็คือว่าอยู่ใกล้กันเนาะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ เพราะว่าเออทรายเองก็เพิ่งมาถ่าย YouTube ใหม่ๆนะคะ อยากจะเอา YouTube ของตัวเองเนี่ยเป็นบันทึกแบบเป็นความทรงจำเนาะว่าเราเคยไปที่นั่น เราเคยไปที่นี่ เรามีการเดินทางยังไงเนาะ แล้วก็ฝากด้วยนะคะกับช่องของทรายนะคะ ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากให้ทรายละบอกรายละเอียดที่มากกว่านี้เนาะก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ อันนี้ที่ทรายกินเป็นปลาอะไรก็ไม่รู้แต่อร่อยนะ <laughs> กับหมูโบโกกิ แล้วก็จบด้วยกินไอศครีมค่ะ อืม ก็คือโอปป้าก็คือ take care ดีนะคะ <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เออ ช่องของของทรายเนาะ ทรายจะแบบพยายามมาลงคลิปบ่อยๆเนาะ เพราะว่าทรายเป็นคนถ่ายเองตัดต่อเองนะคะ ทรายก็จะมาอยู่เกาหลีสามเดือนเนาะ แบบพูดภาษาเกาหลีก็ไม่ได้ ภาษาอังกฤษก็ ไอ ยู อะไรปกติ งูปลาปลาของทรายนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนแบบ เฮ้ย สงสัยว่าเราจะซื้อของยังไง แล้วอยู่คนเดียวได้ได้ยังไงเนาะ แบบเดี๋ยวทรายก็อาจจะแบบมาบอกรายละเอียดในคลิปนี้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทรายด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ